เป็นไงบ้างในฐานะคนรักสัตว์ด้วย
ครับผม อ่า ดีครับก็จริงๆแล้วในงานก็มีมีหลายอย่างแล้วก็ เอ่อ คือพอเราเป็นคนที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมาเราก็รู้สึกว่าอยากให้มีงานแบบนี้เยอะๆเพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า ทุกคนก็มีทุกคนก็เกือบจะมีสุนัขกันทุกคนอะเนาะหมาแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เอ่อมันเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนอะแล้ว แล้วงานนี้มันไม่ได้มีแค่เอาหมามาโชว์เฉยๆมันมีวิธีการ เลี้ยงมีวิธีการดูแลหมายังไงแล้วก็ยังมีการประกวดด้วยมีโชว์ต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีครับจริงๆพี่เวเองผมก็เคยพาไปประกวด
อ่าเป็นไงบ้าง
อ่าจริงๆก็มีแผนมีแผนว่าจะพากุ๊ดกุ๊ดไปประกวดด้วยใช่ครับแล้วก็ดำรงด้วย แล้วรู้สึกว่าพอเขาได้แบบออกไปเจอข้างนอกก็เยอะอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อยกลัวคนแล้วเขาจะดูแบบว่ามีความมั่นใจหมาก็จะแบบว่าดูบุกเขาเรียกว่าอะไรมี บุคลิกภาพที่ดีใช่
วันนี้วันนี้พาพี่เวียพี่เวมาขึ้นเวทีด้วย โอ้ยเวทีอ่ะ
พี่เวียพาพี่เวมา
พี่เวียมาพี่เวมาขึ้นเวทีด้วยเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ไม่ใช่พี่เวพาพี่เวีย เอ่อเขา ดีแล้วผมก็ค่อนข้างและกังวลว่าเขาจะแบบว่ากลัวหรือเปล่าแต่เราก็ลืมไปว่าเขาเคยประกวด
อ่า
แล้วตอนประกวดคนก็เยอะแบบนี้แหละ
อ่า
ก็เลยเขาก็เลยโชคดีว่าเขาก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ดีเลยอ่ะ
มันมี มันมีเสน่ห์ตรงไหนฮะตัวตัวพี่เวพี่เวที่เลี้ยง
จริงๆผมว่ามันอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วก็มันอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยฮะบางทีเราเวลาเราซื้อสุนัขเนี่ย เราก็ต้องดูดูดูสายพันธุ์หรือว่าดู เขาว่า ว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยผมผมว่ามันก็มีส่วนสำคัญ อ่าการเลี้ยงดูการแบบว่า ว่าอะไรเงี้ยก็ ก็จะช่วยให้ให้ก็มันเป็นหมาเราอะเนาะ
เออ
นิสัยก็จะคล้ายๆเรา
อันนี้
ก็ มันก็จะนิ่ง
วันนี้น้องเมย์ก็โอเคแบบไม่ตื่นคนไม่ตื่นเวที
ๆดูไม่ตื่นคนนะครับก็น่ารักโอเคอะผมว่าก็ผมไม่อายเขาแล้วกัน ก็ดูแบบนั่งถ่ายรูปหล่อเลย
พี่พี่พี่เวียฝากยังไงครับงานนี้ใครสำหรับคนที่รักน้องหมา
ได้ครับก็งานหมานครใครที่แบบว่าสนใจหรือว่าเป็นคนที่แบบรักหรือมีหมาหรือไม่มีไม่มีหมาก็ได้ก็อยากให้แบบว่ามาที่งานมีถึงวันที่สิบเก้าเนาะ
ได้
ก็มามากันได้เลยครับผม ไม่เพราะมีเดี๋ยวมีพี่นิวมี อีกหลายคนหมอเจี๊ยบมาอีกใช่ครับ
เออแวะเวียนกันมาด้วย
ใช่ครับแวะเวียนกันมาเป็นเซเลบอะไรเงี้ยครับ
พี่เวียขออนุญาตถามถึงข่าวพี่เวียเลยแล้วกันครับกับน้องเบลล่าที่อ่ะตอนนี้ลดสถานะแล้วจากคนที่
ได้ครับ ครับผม
แฟนกันมาเพื่อนสนิทกันสนิทกัน
ครับ
เหลือพี่น้อง
พี่น้องเป็นไงบ้าง
ใช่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 ก็
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียบ้าง
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องรับมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียบ้างน้องพูดไปแล้ว
ปรับใช่ไหมฮะ จริงๆจริงๆก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีอ่ะคนเรา คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมด ที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ ให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่ายังมีความหวังดี ต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ครับแล้วก็ ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ๊ะบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกัน มันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดเพราะเราก็โตกันแล้วด้วยอะครับ
พี่เวียร์มองตรงกลางหน่อย
เบียร์เก้า
ครับ
เก้าเก้าเบียร์เก้าเก้าปี
ก็ ถามตรงนั้นสิครับ
เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กับกับน้องแล้วหลุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับๆ
moment นั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดยังไงดีล่ะมันก็มันมันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็ ลดเลยหรือปรับเลยเราเราก็คือจริงๆคนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งที่เราคิดว่าอืม เออยังไงดีแล้วก็แบบว่าโอเคอย่างงี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นการตกลง
แบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วมันก็ happy ที่ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่า happy ครับ
เพื่อด้วยระยะเวลาที่เราคบหาดูใจกันมากว่าเก้าปีอะไรอย่าง
ตั้งแต่กี่เดือนแล้วครับ
ครับ
เงี้ยมันก็แบบ เสียดายอะไร
จริงๆไม่หรอกเรา เราไม่เสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอะคือ การที่เราได้รู้จักกันได้ได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่าง แลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรเงี้ยก็ซึมซับกันมาอะไรเงี้ยระยะเวลาเก้าปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ
ช่วงที่เรา
โอกาสที่จะกลับมาคงมี
อนาคตเหรอไม่ไม่รู้เลยครับครับผม
ช่วงที่ลดสถานะนี่
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ได้ทำใจไหมทำใจได้ไหม
ก็จริงๆถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่า เหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเราเราเรารู้เราเราปรึกษากันตลอดมันไม่ใช่แบบว่า อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมานานครับ
กี่เดือนแล้วคะพี่เวีย
แต่หลังจากมีข่าวมาคนก็มองถึงสาเหตุอะไรเงี้ยคนโยงไปหาคนนู้น
ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
ก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
คนนี้อะไร
แต่กระแสข่าวมันมันโยงไปหาคนมือที่สามเยอะมากพอสมควร
ก
มันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วยอะไรแบบ
็ ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้ อย่าไปอย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะพี่เวียร์
กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไหมเบียร์ครับ
กับ หมายถึงเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่พี่เวียร์มี
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงไปยังคนนู้น
เรื่องมือที่สาม
ไม่ครับไม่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 เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่รู้จะคุยทำไมครับ
คนนี้ กับคนกับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงอย่างอย่างอย่างน้องพลอยอย่างอย่างพระพายอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า มันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนก็ ทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่ที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเราก็ เราเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกเลิกโยงเถอะครับครับผม
ได้คุยกับทางพลอยไหมคะพอแบบเขามีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้อง
จริงๆก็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 ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไปสิบสามหมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จัก กันดีเพราะเราเหมือนเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่า
ไปอยู่
ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจ มองหรือว่า เอ่อความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึก ก็ก็เราก็เสียใจครับ
เป็นเพราะว่าพลอยเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่สิบสามที่ไป
ไม่ครับจริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้ม ใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากัน ก็รู้สึกเสียใจก็อย่าอย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ
อีกหนึ่งภาพที่มันมีออกมาเมื่อตอนที่เหมือนพี่เวียร์ไปเที่ยวไปต่างจังหวัดแล้วมีภาพไปเช่ารถอะ
ครับ
อ่าที่ที่น่านเรื่องเรื่อง
อืมอืมอืม ครับผม
ค่ะก็เลยแบบมีคนจับตามองว่าแบบพี่เวียร์ไปกับใครหรือเปล่า
อ๋อก็ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่ใช่น้องไม่ใช่
อ่า
พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงหรอกครับครับผมผมก็ไปทำงานไปอะไร
ก็เลยกลายเป็น ไปเดากันไปใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่ที่เวียร์ที่โน่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
อ่า นั่นแหละมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเวีย move on เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะผมผมก็รู้สึกว่าเอ่อ คือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันมันดีอยู่แล้วอ่า ถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ขนาดนั้นคือผม move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องมีมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะใช่ครับ
ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหมจริง
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
ๆมีเข้ามาหรือยังคะ
มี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 
ในใน
มีคนคุยโอ้ย
ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
เออ
อ่าก็ก็มีคุยคุย
ก็มีคุยคุยนอกวงการเลย
แบบเปิดใจเลยไหมคะเป็นการพูดคุย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
อยากเห็นล่าสุดก็ยังเห็นพี่เวียร์ไปยังกดไลค์น้องเบลล่าอยู่ตลอด
เออ
ยังก็ยังโอ้โหก็ เราก็เราเราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่า เราก็ยัง คุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
ในฐานะพี่ห่วงใยน้อง
ใช่ครับ
ใน
เราก็เป็นพี่
แฟนคลับก็เห็นว่าเหมือนแบบพอไปกดไลค์ก็ยังแบบมีความหวังว่าอาจจะแบบ
จะ return กัน
แฟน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 ๆยังมีลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็เข้าใจครับว่าแบบว่าเอ่อคนที่ support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า ก็อยากให้ให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียร์เองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะก็ดูตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเฮ้ยเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติครับ
ความรู้สึกต่อต่อเบลล่าตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ เราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขา
ยังมีติดต่อกัน
ยังมีทักคุยอะไรอย่างนี้กันอยู่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเรื่องน้องหมานี่แหละครับ
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่า ต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียมัน
โอ๊ย <chuckles> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะครับ
พี่เวียมันมันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งบอกพี่เวียเคลียร์ที่เรื่องที่เลิกกับน้องเพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
ก็คนคนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมครับว่า มันเกิดมันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกัน
อ่า
สองคนแล้วก็อ่าปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกออกมาแบบนี้ซึ่ง อ่าทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีนะ
ค่ะ
เอางี้เอาเอาเอางี้แล้วกันก็
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอด ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
Everything good ใช่ไหมครับ
โอเคครับพี่เวียร์เรียบร้อยครับ
โอเคครับผม
เอา
ขอบคุณ
โอเค
พี่เวีย insert
ครับ
แป๊บ
แป๊บนึง
พี่เวียร์เหมือน พี่เวียร์ insert พี่เวียร์เหมือนอยากตอบต่อ
อะไรนะ